สวัสดีครับ วันนี้ก็มาบ้าน เฮียปุ๊ จะมีพ่อครัวอีกหนึ่งคนนะครับกำลังจะต้มหอยนะครับผม เดี๋ยวตามไปดูครับผม
ขอน้ำ
ครับผมแม่บ้านครับแม่บ้านชูนิ้วหน่อยครับ
เหนื่อยมากเลยค่ะ
แม่บ้านเสื้อข้าวมาเต็มหมดเลยครับ
เหนื่อย
โอ้โหพ่อบ้าน เปิดอะไรกินแล้วครับ
ไอติมครับผม ร้อนมาก
สวัสดีครับนี่ห้องใหม่ยังไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่นะครับ วิธีการมันหาที่ล้างหอยนะครับ ตอนนี้ไม่มีที่ล้างครับ ยังไม่มีที่ล้างหอยครับ นี่ครับ แกะหอยออกก่อนนะครับ แกะหอยออก แกะถุงก่อนแกะถุงก่อน
อันนี้หอยสดนะครับหอยสด
หอยสดหวานเจี๊ยบครับผม
แต่เบื้องต้นก็ทางร้านเขาล้างมาให้แล้วส่วนหนึ่งก็สะอาดอยู่
ใช่เราก็ต้องถอนขนออกนิดหน่อยนะครับ
แต่เราก็มาล้างอีกทีหนึ่ง
นิดหน่อย ครับโอ้
ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
หอยเยอะหอยเยอะ
อันนั้นแบ่งไว้ก่อน
นี่ก็ทำการล้างหอยนะครับ ออกจากถุงแล้วก็เทลงไปเลยครับ ใส่น้ำเปล่าสะอาดสะอาดเข้าไป
พอเบื้องต้นแม่ค้าล้างมาให้แล้วอันนี้สะอาดอยู่ครับแทบจะไม่มี
อืม
อะไรติดมาเลย
อ๋อ หอยพอเหมาะพอคำเลยครับ ดูดดังจวบจวบ
เดี๋ยวใส่อีกที
ใส่เข้าไปอีกครับ ล้างให้สะอาด
หมดล้นแล้ว
อืม โอเคครับ ก็เริ่มต้ม ก่อนที่จะต้มเราก็เด็ดไอ้ใบโหระพาใส่เข้าไปก่อนนิดนึงเพื่อดับกลิ่นนิดนึงนะครับ ให้มันความหอม
ถ้ามีกะเพราใส่กะเพราก็ได้ครับ
อืม ครับใส่เข้าไปใส่เข้าไป เอาคลุกนะครับคลุกคลุกให้มันทั่วครับอยู่ข้างล่างด้วยข้างบนด้วย อ่าฮะอันนี้ก็เรียบร้อยเริ่มจะต้ม
แต่ว่าเราก็ไม่คิดถึง
นะครับ นิดนิดนึงครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ เกลือเพิ่งแกะนะครับ
มาก็
ตอนแรกคิดว่าจะไม่ใส่เกลือครับเพราะหอยมันเค็มในตัวของมันอยู่แล้ว
ไม่ไม่รู้ว่าแม่ค้ามันล้างมาให้ประมาณไหน
เออ
อร่อย
นี่ครับพ่อครัวครับ ตอนแรกบอกจะไม่ใส่น้ำครับใส่นิดนึงผสมเกลือ ทุกสูตรมีการพัฒนานะครับผม เออลงน้ำเกลือไปนิดนึงครับลงน้ำเกลือนิดนึง
ไม่ที่นอนเองตรงนี้
โอเค
ดี
เสร็จปั๊บ อ่านิดเดียวนิดเดียวครับ แล้วก็ปิดฝาครับรอ รับประทานได้เลยครับอ่า บอกแล้วนะครับว่าไม่ต้องใส่น้ำครับน้ำในหอยมันมีเยอะครับผม หอยมันมีน้ำเยอะมากๆเลยนะครับเริ่มหอมแล้วครับนิดนึงครับนี่ครับพ่อครัว พ่อครัว อ่าอันนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับหอยเราจะมาชิมกันเลยนะครับผมหอยครับหอย หอยพอดีคำเป๊ะเลยแล้วก็ใส่น้ำจิ้มครับมีน้ำจิ้มนิดนึง
อืม ฟังเสียงสดนะครับ
อือหือ
อร่อย
ใช้ได้เลยครับหวานนิดนึงครับคลิปนี้เราก็จบกันแค่นี้ก่อนดีกว่าครับเรามากิน
กินหอย
หอยกันดีกว่าครับ ครับผม
กินหอยแก้วที่น้ำสด